I've seen a lot of change, been through a lot of pain.
สวัสดีค่ะผู้รักบอนสีทุกท่าน วันนี้มาดูบอนสีชื่อกุเปรันนะคะ กุเปรัน มีลักษณะทรงใบป้อมสะโพกกว้างปลายใบแหลม วางหูลึกถึงสะดือม้วนเล็กน้อย ใบพื้นสีเขียว กัดสีผ้าแดงมีเม็ดสีชมพูแบ่ง กระจายทั่วใบกระดูกและเส้นสีเขียวนะคะ ขอบใบผิวหยักเป็นรอน ก้านสีสายบัวเข้ม มีเสี้ยนละเอียด ดำเยอะไม่มีสะพานนะคะ ให้ชื่อโดยคุณพรทิพย์อินทานะคะ เมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี่เองค่ะ ไม่นานมานี้เองนะคะ กุเปรันเป็นบอนที่อยู่ในตับรามเกียรติ์นะคะ เดิมก็คือเป็นชื่อของท่านท้าวเวสสุวรรณนะคะ ท้าวเวสสุวรรณที่เป็นสี่จตุโลกบาลที่คุ้มครองโลกนะคะ เอ่อ เป็นเทพแห่งความร่ำรวยนะคะ ดังนั้นผู้คนจึงนิยมทำรูปของท้าวเวสสุวรรณไว้บูชาเพื่อความมั่งคั่งร่ำรวยโชคลาภเงินทองนะคะ เพราะท่านเป็นเทพแห่งความร่ำรวย นี่เลยค่ะบอนสีต้นนี้เลย เอ่อ ท้าวเวสสุวรรณเนี่ยหรือกุเลกุเปรันเนี่ยเป็นพี่ชายต่างมารดาของทศกัณฐ์นะคะ แต่ไปนับถือเอาพระมหาพรหมที่เป็นเทวดายักษ์แต่ไปนับถือเทวดาพระพรหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ทำให้ยักษ์ไม่พอใจก็เลยถูกยึดเมืองถูกฟันขาโดยทศกัณฐ์นะคะ ถูกกลั่นแกล้งทุกอย่างเนาะ ท่านเป็นยักษ์ที่ฝ่ายดีฝ่ายธรรมะนะคะ นี่เลยท่านกุเปรัน ท้าวเวสสุวรรณเนี่ยท่านเป็นหนึ่งในจตุโลกบาลทั้งสี่ คือผู้ที่คุ้มครองดูแลมนุษย์ในโลกนะคะ ตามความเชื่อของสมัยก่อนนี้นะคะ ก็จะมี เอ่อ ท้าวเวสสุวรรณที่รูปหล่ออยู่เยอะๆ แล้วคนก็จะไปบูชานะคะ เพราะว่าเพื่อความมั่งคั่งร่ำรวย แล้วเราก็ปลูกบอนสีกุเปรันไว้เพื่อเป็น เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เป็นสิริมงคลแก่บ้านเราก็ได้นะคะ เพราะว่าท้าวเวสสุวรรณหรือที่คำว่าเวสแปลว่าพ่อค้า พ่อค้าก็จะมีทองมากในสมัยก่อนนะคะ เป็นทองมากก็คือเป็นคำว่าเวทเนี่ยหมายถึงพ่อค้าใน ใน เอ่อ ในคำแปลนะคะ นี่เลยท้าวเวสสุวรรณหรือกุเปรันที่ตั้งชื่อใหม่จากกุเปรันเป็นท้าวเวสสุวรรณนะคะ เอ่อ ต้นเนี้ยก็จะมีสองต้นสองแบบนะคะ แบบนี้คือเป็นแบบแรก เนี่ยค่ะ อันนี้เป็นแบบที่สองค่ะไม่ใช่แบบแรกแบบที่สองที่เพิ่งจดทะเบียนมา ก็จะมีต้นนี้นี่ค่ะเป็นแบบแรก ซึ่งมีคนที่ครอบครองอยู่ เขาไม่ได้จดทะเบียนในสมัยก่อนเนี่ย คนก็จะครอบครองแล้วเขาก็จะส่งต่อชื่อกันว่า อันนี้ชื่อกุเปรันนะ กุเปรันนะ แต่เมื่อไม่นานมานี้ก็จะมีผู้หญิงคนหนึ่งนะคนที่เขาจดทะเบียนนั่นนะคะเขาก็บอกว่า เขามีบอนตัวหนึ่งสวยๆเนี่ยเขาอยากจะใช้ชื่อกุเปรันนะ ใครที่มีบอนกุเปรันอยู่ในมือ หรือจะทักท้วงยังไงให้บอกกับเขามาเลยอะไรอย่างนี้นะคะ ประมาณนั้น แต่ก็ไม่มีใครทักท้วง เขาก็เลยเอาไปจดทะเบียนได้นะคะ ก็เลยจะมีคล้ายๆกันอยู่สองตัว ตัวเนี้ยไม่มีหูเลยค่ะ ปกติกุเปรันทุกอันใหม่จะมีหูเยอะไปหมดเลยนะคะ แต่ต้นเก่านี่จะไม่มีหู เขาก็เลยจะบอกว่าเออมีสองใบ เป็นกุเปรัน ที่หนึ่งที่สองก็ได้ไม่เป็นไร แต่ต้นนี้ไม่ได้จดทะเบียนนะคะ เป็นกุเปรัน ต้นแรกที่เอ่อมีมานานแล้วก็ส่งต่อกันโดยใช้ชื่อกุเปรันแต่ว่า ไม่ได้จดทะเบียน ขอบคุณที่ติดตามขอบคุณที่รับชมนะคะ สวัสดีค่ะ